บริษัท DHL Distribution ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ DHL Big C Transport ขอแนะนำข้อกำหนดที่ต้องปฏิบัติของพนักงานขับรถ ภายในคลังสินค้า Big C
พนักงานขับรถต้องสวมใส่เสื้อสะท้อนแสง หรือเสื้อพนักงานที่มีแถบสะท้อนแสง และสวมใส่รองเท้านิรภัย ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานภายในคลังสินค้า พนักงานขับรถต้องตรวจสอบความพร้อมของรถก่อนออกปฏิบัติงาน ห้ามมีม่าน หรือสิ่งกีดขวางทัศนวิสัยหน้ากระจกรถ
เมื่อเข้ามาในพื้นที่คลังสินค้า พนักงานขับรถต้องปฏิบัติตามกฎจราจรของพื้นที่คลังสินค้า ความเร็วที่บังคับใช้สำหรับคลังสินค้า Big C วังน้อย 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วที่บังคับใช้สำหรับคลัง Big C ลาดกระบัง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วที่บังคับใช้สำหรับคลัง Big C ธัญบุรี 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C วังน้อยและธัญบุรี เดินรถทางเดียวเท่านั้น ห้ามย้อนศรภายในคลังสินค้า และสำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C ลาดกระบัง สามารถเดินรถสวนทางได้ และต้องใช้รถด้วยความระมัดระวัง
พนักงานขับรถต้องชะลอความเร็ว และหยุดรถในจุดที่มีป้ายสัญญาณระวังคนข้ามถนน และพื้นที่อับสายตา เมื่อพนักงานขับรถนำรถเข้าช่องโหลดสินค้าเรียบร้อยแล้ว พนักงานขับรถต้องทำการดึงเบรกมือ และต้องหนุนหมอนรองล้อทุกครั้ง ขณะที่พนักงานขับรถเดินในพื้นที่คลังสินค้า พนักงานขับรถต้องเดินในทางเท้า และทางม้าลายเท่านั้น
ขั้นตอนการเข้าโหลดสินค้าเมื่อพนักงานขับรถนำรถเข้าช่องโหลดเรียบร้อยแล้วสำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C วังน้อย พนักงานขับรถต้องนำกุญแจไปแขวนไว้ที่ป้ายแขวนกุญแจ ให้ตรงกับหมายเลขช่องโหลดสำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C ธัญบุรี พนักงานขับรถต้องนำกุญแจไปฝากไว้ที่ Operation และสำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C ลาดกระบัง พนักงานขับรถต้องติดต่อรับแท็กเพื่อทำการโหลดสินค้า ระหว่างที่พนักงานขับรถรอโหลดสินค้าสำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C วังน้อยและ Big C XD ห้ามนั่งหน้ารถ หรือบริเวณหน้าช่องโหลด ต้องนั่งรอโหลดสินค้าบริเวณจุดพักรถที่คลังสินค้ากำหนด จนกว่าจะทำการโหลดสินค้าเสร็จสำหรับพื้นที่คลังสินค้า Big C ลาดกระบังและ Big C มินิพนักงานขับรถต้องเดินไปยังประตูโหลดสินค้า ให้ตรงกับหมายเลขช่องโหลด เพื่อทำการโหลดสินค้าหรือรอโหลดสินค้า
หลังจากโหลดสินค้าเสร็จแล้ว พนักงานขับรถต้องนำรถมารอเอกสารในพื้นที่ที่กำหนด ห้ามจอดรถขวางหน้าช่องโหลด ห้ามจอดรถซ้อนคัน และห้ามจอดรถในพื้นที่ห้ามจอด
ทำงานอย่างปลอดภัยเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากบริษัท DHL Distribution ประเทศไทยจำกัด